สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA ห้า วี ห้า นะครับ วันนี้มาเล่นเป็นตัวของ Thorne นะครับ ในตำแหน่งของ carry lane นี่แหละ Thorne ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า damage มันจัดมากนะครับ สามารถสลับกระสุนเล่นได้แบบอิสระเลยนะครับ หลายสายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสายแบบเน้นแบบคีแรงๆ skill แรงๆไปเลย หรือไม่ก็สายสายมึน slow อะไรแบบนี้สายสีฟ้าก็แบบตีกระจายนะครับ เวลาที่เขาอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้เนาะ เล่นได้หมดนะครับ มันจะเป็นเหมือน carry buff พลังนั่นแหละ
Above the sea, and this story stays with me.
หลักการ carry ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ เน้นยืนเลนให้ได้นะครับ
What do spirits say?
แต่ว่าต้องระวังนะครับ ช่วง late game ยอนมันก็แรงไง
What do spirits say?
เหมือนต้นเกมเราจะได้เปรียบเขาเห็นไหมเราสามารถเดินกดเขาได้นะครับ ว่ามันจะเป็นทั้ง skill กระสุนทั้งเวทมนต์แล้วก็กายภาพนะครับ มีทั้งสองสีเลยนะ เดี๋ยว patch หน้าก็จะมีการปรับใหม่นะครับ carry ก็จะสลับเลนไปอยู่เลนเดิมนะครับ ใครรัดมังกรเล็กได้ก็ได้เปรียบเลยแบบนี้นะครับ
Is all but gone. There's something inside the water. Don't know
อ้าวดึงโดนด้วย
coming from. They are free to roam above the
creep เลนพยายามแบบรักษาให้ครบทุกตัวนะครับสามตัวนะครับ ไม่งั้นเราไม่งั้นเราจะจนกับฝ่ายตรงข้ามไง ก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับ พยายามเอาเก็บให้ได้ตลอดนะครับ
What do spirits say? What do spirits say?
ตัวนี้อาจจะต้องเล่นแบบบางทีมันต้องสลับกระสุนไง อยู่ที่สถานการณ์นะครับว่าประมาณไหนนะครับ ส่วนมากผมก็จะใช้เป็นเหลืองกับม่วงนี่แหละ แต่ถ้าเคลียร์ creep หรือว่าแบบมีพวกที่เขาอยู่ติดๆกันแบบนี้ก็ใส่ใส่เป็น กระสุนฟ้าสองเหลืองหนึ่งก็ได้ครับ เผื่อให้เขาแบบติด stun สักหน่อยนะครับ ตัวนี้ถ้าจะเล่นให้โกงมันก็โกงได้แบบสุดๆเลยนะ สี เอ่อ สีม่วงมันก็จะแถมกระสุนเวทมนต์มาด้วยไง มันก็บัฟความแรงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้าตีธรรมดาก็มีแต่กายภาพสี สีแดงนะครับ อุ้ย อาจจะได้สองนะเนี่ย อืม มันไม่ถึง ส่วนมากก็พยายามยืนเนี่ยติดติดป้อมไปสักหน่อยนะครับ จะได้เล่นแบบเซฟๆนะครับ ถ้ากระสุนสีม่วงก็จะตายเร็วหน่อย เพราะมันมีดาว damage เวทมนต์แฝงเข้ามาช่วยนะครับ อืม นิดเดียว โอ้โห ยังได้นะครับ ไฟนี้ก็ได้ป้อมกลางไปเนาะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ อาจจะทีนี้เราก็วิ่งไปเอาป้อมล่างให้ได้นะครับ เลนล่างนะครับ ก็โอเคได้สองทางแล้วทีนี้ก็ต้องสลับขึ้นบนนะครับทีนี้ แต่เอามังกรก่อนก็ได้นะ หาเงินก่อนนะครับ แครี่ส่วนมากมันต้องเน้นหาเงินนะเพื่อน เน้นหาเงินให้มันรวยๆนะครับ แต่ว่าไฟนี้ตายแน่นอนนะครับ โอ้บุกกันถึงด้านในเลยเหรอ แครี่ส่วนมากพยายามเดินแบบอ้อมๆเลยนะ เราอย่าไปเดินตรงๆนะครับ เดินตรงๆมันเสี่ยงนะครับ แบทแมนมา โอ้โห ไม่ทันแล้ว อุ้ย ผิดแล้ว ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ เดินลึกเข้าไป เดินลึกไปหน่อย ไฟนี้พลาดเองนะครับ ต้องระวังแบทแมนนี่แหละครับ แบทแมนเข้าเราคือ น่าจะเอาตัวรอดยากมากๆนะครับ ก็เน้นที่ป้อมก่อนนะครับ ค่อยๆไล่ไปทีละป้อมนะครับ จนถึงป้อมชั้นในนะครับ แบทแมน แบทแมนอีกแล้ว อุ้ยตาย ตาย ไหวไหมเนี่ย ไม่น่าได้ โอ้โห นั่นไง อุตส่าห์ว่าใส่รองเท้าแล้วนะเนี่ย จริงๆ thorne รองเท้าก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน มันมี skill ที่เอาไว้สไลด์ไปอีกทางหนึ่งไง มัน แล้ว แล้วมันสไลด์ข้ามกำแพงได้อยู่แล้วไง เน้นวิ่งหนีแล้วก็วิ่งไล่เลยนะครับ
ใหม่ เนสท์เล่เอ็กโซนา
เอ่อ ทีนี้ก็ อาจจะต้องป่าจะต้องมาช่วยมาเก็บมังกรหน่อยนะเนี่ย หาเงินนะครับ นี่มาแล้ว มาแล้ว แบทแมน นี่ถ้าเราเก็บแบทแมนตัวปัญหาได้นะครับ มันจะทำให้ผมยืนง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่ามันจะเห็น อย่างน้อยก็เห็นไง เพราะแบทแมนมันหายตัวมาไง จังหวะนี้เห็นไหมจังหวะนี้ผมยืนสวยนะครับ ถึงบางทีจะได้คิวหรือไม่ได้คิวก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเน้น หายิงให้ทีมยังไงแบทแมนมาอีกแล้วแบทแมนมาอีกแล้ว แบทแมนอีกแล้ว โอ้โห แตก แตก โอเคเพื่อน ดึงสวย เน้นป้อมก่อนเลยนะครับ เอาป้อมก่อนนะ คลิปเลนกลางยังไม่มานะครับ ต้องระวังอย่าให้ยอนเกิดนะครับ ไม่งั้นนี่ยุ่งเลยนะ แห้วเลยนะครับ บางทีตายไปนะครับ โอเค ได้สองทางนะครับ ถ้าสองทางจบไม่ได้ก็ขึ้นสามทางนะครับ แล้วก็ไปเอาดาร์กจบไปอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจบได้ก็จบนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอทีมสักหน่อยนะ โอเค ล็อกแบทแมนแล้วตอนนี้ เห็นผมเห็นแบทแมนละ ตัวปัญหาคือแบทแมนตัวเดียวเลยนะครับนี่ เอาสวยเพื่อนดึงได้ยอน อ่ะ ตอนนี้คือเขาจะขาดตัวดันดันป้อมไปตัวหนึ่งครับตอนนี้ เห็นปะก็ น่าจะจบได้แล้วครับนี่ จริงๆมันอยู่ที่จังหวะด้วยนะเพื่อนๆพยายามหาจังหวะในการขึ้นให้ดีๆนะครับ จังหวะมาปั๊บเราก็ โดดใส่เลยนะครับ โอเคจบเลยแล้วกันนะครับเพื่อนจะได้ไม่ยืดเวลาเกินไปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำเป็น Thorne นะครับในตำแหน่งของ carry lane นะครับ สเต็ปการเล่น carry ก็ปกติพื้นๆทั่วไปนะครับ อยู่ที่ว่าการยืนแล้วก็การใช้ skill ของมันมากกว่านะครับ ถ้ามีอะไรสามารถติชมเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ